ครับ
เอาละ โอ้โห เราจะมารู้จัก พี่เต้นะคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้พี่เต้เนี่ย จะรู้จักกับหลายๆอย่างของพี่เต้หลายคนตอบได้หมดนะครับ แต่
อันนี้อาจารย์เราจริงจังขนาดนี้เลยเหรอครับ
โอ้จริงจังจริงจัง
<laughs> ผมนึกว่าอาจารย์จะทำเล่นๆนี่มีโอ้เอาจริงจังอ่ะได้ครับอาจารย์ครับผม
จริงจังฮะ จริงจังจริงจัง ก็คืออย่างนี้วันนี้พี่เต้เตรียมของมาเป็นรางวัลให้ด้วย1ชิ้น
ครับ
พร้อมลายเซ็นใช่ไหมฮะเซ็นไหมยังฮะ
ครับ ยังครับเดี๋ยวเซ็นให้คนที่ได้รางวัลไปครับ
เดี๋ยวจะเซ็นใครได้ก็จะเซ็นต่อหน้าเลยสดๆเลยตรงนั้นนะฮะ
ครับ ผมจะกัดเลือดแล้วก็เซ็นด้วยเลือดเลยฮะอย่างนี้ฮะ
แล้ว
<laughs> มันหนังจีนนะอาจารย์เนาะ
ก็เอางี้นะเอางี้ก็คือว่า4กลุ่มเนี่ยเราจะแข่งกันแต่ละกลุ่มเนี่ยนะแต่ละกลุ่มเนี่ยต้องจะตอบ อันไหนนะให้หัวหน้าเป็นตัวแทนในการตอบนะหัวหน้าต้องเป็นคนตอบนะจะตอบอะไรตกลงกันในกลุ่มให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็คือกลุ่มไหนที่ตอบจะมีทั้งหมด10ข้อ10ข้อนะ ตอบถูกกลุ่มไหนตอบถูกข้อไหนจะมีรางวัลให้ในการตอบถูกด้วยตอบผิดจะไม่ได้ แล้วก็ตอนจบ10ข้อจะประมวล กลุ่มที่ได้คะแนนเยอะที่สุดนะโอเคนะพร้อมนะพร้อมนะ เอาละ พร้อมยัง พร้อมแล้วมา คำถามข้อแรกขึ้นมาเลยมาคำถามข้อแรกนี่ พี่เต๊ะ ศตวรรษ <laughs> เป็นคนมีถิ่นฐาน บ้านเกิดกำเนิดอยู่ณที่แห่งใด กอไก่ เฮ้ยไม่ต้องชูทุกคนเอาหัวหน้าพอ นะกอไก่ราชบุรีขอไข่กาญบุรี ห้ามลอกข้อสอบกันนะ หัวหน้าติ๊กตอบ ขอไข่กาญบุรี
กาญจนบุรีครับ
กาญบุรี
กาญจนบุรีค่ะ
กาญบุรี
กาญจนบุรีค่ะ
เฮ้ยลอกข้อสอบกันแง่เลยเนี่ยเหมือนกันเด้เลย และรู้ได้ยังไงฮะ
อาจารย์เขาไม่บอกผมก่อนเลยจะออกข้อสอบอะไรเนี่ยอาจารย์ผมก็เฉลยเต็มที่เลย
พี่เต้เฉลยหน่อยพี่เต้เฉลยหน่อย ตก
ฮัลโหลฮัลโหล
ลงที่ไหนเนี่ย
ยังต้องเฉลยอยู่อาจารย์ ครับเป็นคนกาญจนบุรีครับครับผม
กาญบุรีถูกต้องโอ้ถือว่าถูกหมด 4กลุ่มนะ
โอ้
แจกเพราะถือว่าให้รางวัลคนที่ตอบถูกนะครับแจกเลย
ครับ
แจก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  ครับ เอาละ
ไปเช็ดปากค่ะลูกเช็ดปากค่ะ
<laughs> ข้อนี้อาจจะง่ายไปเพราะว่าเขาเฉลยตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะฮะ